สวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้คนค้นพระพิเศษครับ EP ที่569นะครับ569นะครับมีพระเก็บพระสะสมมาแบ่งปันครับ รายการละ200 บาทเลยนะครับ EP นี้รายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เริ่มองค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จองค์แรกนะครับเป็นพิมพ์วัดเกศชัยโยนะครับหมายเลข1ครับ นี่ครับสภาพสวยนะครับ สมเด็จวัดเกศชัยโยหมายเลข1นะครับ ไปหมายเลข2นะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่ออ้นนะครับวัดบางจากนะครับ หลวงพ่ออ้นวัดบางจากนะครับลูกศิษย์สมเด็จโตนะครับนี่ครับ มวลสาร เดียวกันกับวัดระฆังครับหลวงพ่ออ้นวัดบางจากนะครับ หมายเลข3นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคหมายเลข3นะครับ สภาพสวยนะครับ หมายเลข4นะครับเป็นลีลาหลวงพ่อโหน่งเนื้อดินครับ ลีลาหลวงพ่อโหน่งวัดคลองบันดันครับเนื้อดินหมายเลข4นะครับ หมายเลข5นะครับเป็นขุนแผนครับ ขุนแผนนะครับหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับ ขุนแผนหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับหมายเลข5นะครับ ด้านหลังมีตะกรุด2ดอกนะครับเนื้อออกชมพูนะครับ หมายเลข6นะครับเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับนี่อันนี้องค์ออกสี ออกม่วงเลยครับนี่ครับมีตอกโค้ดนะครับ เต่าหลวงปู่หลิวนะครับ ปี2536นะครับ หมายเลข7ครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับหล่อโบราณครึ่งซีกนะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับนี่ครับ มีช่อด้านล่างครับนี่ครับ หลวงพ่อเงินครึ่งซีกนะครับ หมายเลข8เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข8นะครับ เป็นเนื้อทองผสมสภาพใช้นะครับหมายเลข8นะครับ หมายเลข9นะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับหลวงพ่อคล้ามนะครับ หลวงพ่อคล้ามวัดพระเงินนะครับ ด้านหลังเป็นยันนะครับ เป็นปิดตาเนื้อผงนะครับหลวงพ่อคล้ามนะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับ หมายเลข10นะครับเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ11ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโอดวัดจันเสนเนื้อนวะนะครับตอก2โค้ดนะครับ เหรียญหลวงพ่อโอดนะครับสร้างบนดบวัดจันเสนนะครับปี36นะครับเป็นเนื้อนวะนะครับ ตอกโค้ด2โค้ดนะครับ หมายเลข12นะครับเป็นพระ ผงสุพรรณเนื้อดินนะครับ ด้านหลังมีรอยนิ้วมือนะครับ13นะครับเป็นจอบนะครับ จอบหลวงพ่อไปนะครับ จอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข14นะครับเป็น เหรียญทรงผนวดนะครับ2499เนื้ออัลปาก้านะครับ เหรียญทรงผนวดนะครับ ปี2508นะครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ สวยคมนะครับ สภาพใช้นะครับแต่ว่ายังสวยนะครับ คมชัดลึกเลยนะครับเนี่ยครับ หมายเลข15นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะครับ เหรียญหลวงพ่อทบนะครับออกพุทธบาทเขาน้อยนะครับ สีมาหลวงพ่อทบนะครับ หมายเลข16นะครับเป็น พระถ้ำเสือเนื้อดินนะครับนี่ครับยังมีข้าวฝุ่นคราบดินอยู่เลยครับ พระถ้ำเสือนะครับเนื้อดินนะครับ เก่าแห้งนะครับหมายเลข16นะครับ หมายเลข17นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับวัดศรีมหาโพธิ์นะครับเนี่ยมีตะกรุดแล้วก็เพชรหน้าทั่งนะครับหลวงพ่อแดงนะครับวัดศรีมหาโพธิ์ปัตตานีนะครับ หลวงพ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์นะครับ18นะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์นะครับปัตตานีนะครับ ด้านหลังเป็นเพชรหน้าทั่งนะครับ เป็นเนื้อว่านนะครับ หมายเลข19นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับปู่ทวด ออกวัดกลางสวนนะครับปี06นะครับ0607นะครับนี่ครับ พระอาจารย์ทิมร่วมปลุกเสกนะครับ20นะครับเป็น หลวงพ่อเตนะครับ ปี2500นะครับพระกิ่งคงทองนะครับ ปี2500นะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข21นะครับเป็นพระปิดตานะครับ ปิดตาหลังแบบนะครับ ปิดตาหลังแบบนะครับ ตาเนื้อผงหลังแบบนะครับ22นะครับเป็น หลวงพ่อเงินนะครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานหมายเลข22นะครับ หมายเลข23นะครับเป็นพระรอดครับพระรอดเนื้อดินนะครับ พระรอดเนื้อดินนะครับ หมายเลข24ครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับรศ200นะครับหลังพระอาจารย์ทิมนะครับ ลงยาแดงครับแล้วก็มีเคลือบนะครับ นี่ครับรายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ขอจบไว้นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ